เพื่อนๆครับ วันนี้น้องวิวอยู่ที่สนาม ฟุตบอล หรือสนามแบบพวกเล่นกีฬาอะไรก็ได้นะครับทุกคน คือแบบมาเล่นได้บางชนิดนะ มาเล่นได้ ไม่หมดนะครับทุกคน แล้วสนามเนี่ยสนามคือของโดเมนนะครับ แล้วตัวนั้นคือ ออกเล่นนะครับ มันเป็นพิพิธภัณฑ์แหละ นะครับ
Auckland Museum
เออมันคือ Auckland Museum นะครับทุกคน เดี๋ยวนะ สนามโคตรกว้าง มันจะเล่นบอลได้เยอะอยู่ ไม่เยอะอยู่เยอะเลยแหละ ไปครับทุกคน เราจะไปไหน แสงมันเข้าเหรอทุกคน ต้องยอมรับนะว่าแสงมันแสง เพราะมันจะค่ำแล้วไงแล้วแสงมัน อันนี้แล้วนะ แสงแบบ มันแจ้เข้ามาดูดิ ถ้าเราหันไปทางนี้มันก็จะเป็น เหมือนชายหาดนะอ๋อ ตอนนั้นก็จะเป็นพวกไม้ผัด ต้นไม้ผัดไปนะ แล้วมามีกับพี่พลอยเดินก่อนแล้วนี่ไม่รู้นะว่าจะเดินไปไหนนะครับทุกคน ก็ น่าจะหายไปนานอยู่แหละ คิดว่านะ น้องวิวน่าจะหายไปนานอยู่แหละคิดว่านะ คิดว่าน้องวิวน่าจะหายแบบ ไปนานเพราะน้องวิวช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นกีฬาเอาง่ายคือไม่ได้ทำคลิปแล้วอะ แบบ เอาง่ายน้องวิวมาที่เนี่ยน้องวิวก็ทำคลิปบางคลิปนะ แต่น้องวิวก็ไม่ได้ทำเยอะถ้า บางคลิปอะไรเนี้ยบางคลิป ตัดไปบางคลิปอะไรแบบเนี้ย เพราะน้องวิวอะ เอาง่ายคือมีเวลาทำอยู่แต่ น้องวิวอะขี้เกียจทำจริงเหรอ เพราะแบบมันไม่ใช่ขี้เกียจอะไรนั้นหรอกก็คือขี้เกียจแบบตัดต่ออะไรแบบเนี้ยเพราะตัดต่อมันตัดยากอยู่ ก็ไม่ได้ยากหรอกแต่มันแบบ มันเป็นยังไงไม่รู้อะ น้องวิวต้องหาคำไปเขียน นะครับทุกคนอันนี้คือใต้โดเมนนะ ข้างใต้นะ แล้วในนี้จะมีพวกต้นไม้ พวกอะไรนะครับทุกคน ผมไม่รู้ น้องวิวไม่รู้นะ ว่าเขาพูดอะไร
ถ้าอยากถ่ายเขาเก็บตังค์ นี่ไงป้ายโดเมนเห็นไหม
นี่ครับไปตัวนี้
เออ Winter
เดี๋ยวจริงเหรอ
Garden อะไร
จริงเหรอถ่ายบอก
ไม่ข้างใน
อ๋อ ตอนนี้ ไปโดเมน
ป้ายโดเมน แล้วก็ถ่ายดูนี่ข้างในมันเป็น
ครับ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 
Winter Garden
ครับครับครับ
มันปลูกต้นไม้ข้างใน
ดูนะทุกคน ไม่ทราบว่ามันคือต้นไม้อะไรนะแต่มันสวยมาก สวยสวยโคตรเลย โอ้ย เนี่ย ก็ได้อยู่นะ น้องวิวก็ไม่ทราบนะว่ามันคือ ต้นอะไรดินก็ แฉะอยู่แฉะ ก็แฉะ มันก็สามารถเลี้ยงได้แต่ข้างในน่าจะปรับนะ ปรับน่าปรับเยอะอยู่
ปิดได้ยังเข้าไปได้ไหม
จะไปไหน เขาจะไปไหนนี่ พี่พลอย เราจะไปไหนนี่ มามีครับ เขาล็อกครับ
我很不想去见那
เขาล็อก
ไม่เขาปิดจริงๆแล้วเขาเปิดทั้งวันนั่นแหละแต่เรามาช้า แล้วก็เดินมาทางนี้
มามีครับ เราจะไปไหนครับ เฮ้ย
หนองน้ำตรงนี้
เราจะไปดูหนองน้ำนะครับ น้องยังไม่รู้เลย ว่าจะไปไหน น้องวิวเพิ่งกลับมาทำคลิปน้องวิวก็ จะ ไม่ค่อยพูดเยอะนะ ดูดิ แล้วนั่นคืออะไรเนาะ นั่นคืออะไรเนาะ เออหนองน้ำ เออ อุ้ยสูงเนาะ อุ้ยสูงจัดอ่ะเออฮะ มันเขาเรียกว่าสูงเหรอวะ ไม่สามารถโดดลงไปได้ โดดเดี๋ยว มามี่ครับ อย่าเรียกมามี่ มามี่ครับ จะลงไปนี่เหรอ ที่ผ่านละ น้องวินนึกว่าเขาจะลงไป นี่ว่าบอกว่ามันจะลงไปเนาะ นี่ ต้นไม้คือแบบ สวย สวยมาก ข้างในอะ ข้างในโอ้สวย ข้างในมันเหมือนแบบ สวยสวยมาก สวยเยี่ยม มันสวยจริงๆเนาะ
อ๋อไง 4:30 เนี่ย
เฮ้ยน้องวิวเดินเร็วเกินไป
เนี่ยเขาปิดแล้วปิดนี่ nine to 4:30 ใช่ไหม
ไหน
อ๋อถ้าเราอยากถ่ายพวก wedding photo หรือ filming เขาไม่ให้ถ่ายตอนเวลาเปิดต้องไปขอเขา อ๋อขออนุญาต อืมขออนุญาต
เราจะลงไปไหม ลงไปถ่ายนู่นน่ะ หนองน้ำมันมีอีกหนองน้ำหนึ่ง
เข้าไปคลาสสิก
เอ้ยทำไมเขาไม่ใส่เสื้อผ้า
ลงมาข้างล่างนู่นไปลงข้างล่างไป
ทำไมเขาไม่ใส่เสื้อผ้า อุ้ยสวยนะ เฮ้ยสวยสวยอยู่ มาแล้วจ้า พ่อ นี่เพิ่งไปดูเพลงฉ่อยมา ไปฟังเพลงฉ่อยโคตร เลย ลงไปกัน ไปดูหนองน้ำ โอ้ ตอนนี้มันคือบ้านหรือคาเฟ่ มันคือบ้านหรือคาเฟ่ ข้างหน้าเราเลยนะ
ก็อ่านดูดิ Winter Garden Cafe
ฟอ
โฟก็คาเฟ่ไง
ไม่รู้
ข้ามข้าม
คาเฟ่มันคืออะไร
ข้ามไปคาเฟ่ก็คือร้านกาแฟเออ
อ๋อคาเฟ่ก็คือร้านกาแฟ
ข้ามข้าม
เริ่มมีอ่ะ ดูดิดูฝั่งนู้นดิ อ๋อยังไม่ติดที่ไฟ
อันนี้เป็นร้านอาหารควรจะเอาลูกฟุตบอลมานะต้องเจอ Buckley
เอามา
อยู่ไหนอยู่กับใคร
อยู่บนรถ
เออแล้วควรจะไปเอามา
เอากุญแจมา <laughs> เอามา
ก็เดิน
ต้องอยู่ เดี๋ยวรอ มามี เฮ้ยมีห้องน้ำไหม
แล้วตัวเองไม่ได้เข้าห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยว
ฝั่ง
ไปเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยว
ฝั่ง
ไกลเลย เดี๋ยว ไปกัน พาผมไปหน่อย แล้วผมไปคนเดียว ไม่เยี่ยมเรียบร้อย กลัว ให้หนู ทุกคนไม่เห็นหนู เห็นไหม อยู่ตรงนั้นเห็นไหม เห็นไหม นี่หนู ไม่ได้ ไม่เห็นหนู โอเค หนู โอเคซูมก่อน โอเคค่ะ เฮ้ยเราเห็นหนู หนูหนูหนู ไป ถ่าย โอ้ เดินเร็วต้องเดินเร็วขออนุญาตเดินเร็วนะ อุ้ยจระเข้ เต็มเลยจระเข้ ที่มันไม่ใช่จระเข้หรอกมันคือว่านหางจระเข้ จระเข้เต็มเลยอ่ะทุกคน คือว่านหางจระเข้ น้ำพุดิ น้ำพุโคตรแรงอ่ะ น้ำพุน่าจะแรงอยู่นะ ว้าว ว้าว น้ำพุ ว้าว น้ำพุ <laughs> ไม่ถ่ายหรอก
เออก็หยุดถ่ายก็ได้
อ่ะหยุดถ่ายก็หยุดถ่ายเดี๋ยว
เออแต่พาเขาไปเยี่ยว